ท่านที่เกิดวันอังคารนะกับไกด์ดวงเด่นสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 16 ถึงวันอาทิตย์ที่ 22 นะฮะธันวาครับ เริ่มเลยนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนคนช่วยนะสัปดาห์นี้บอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆต้องการหรือตั้งใจ อยากให้ใครมาช่วยนะครับเรื่องสำคัญหรือเรื่องทั่วไปนะฮะ มันยังมีคนช่วยข้อดีอย่างนึงคือช่วงนี้เขาพูดวาจา เวลาพูดอะไรคนยังเชื่อถือเชื่อฟังนะครับพูดแล้วคนเชื่อพูดแล้วคนนับถือนะครับ อารมณ์สัปดาห์นี้มันจะเบื่อเซ็งๆหน่อย พยายามปั๊มอารมณ์ขึ้นมานะครับ บางทีเราอาจจะตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษหน่อยมันก็จะมีแรงกดดัน ฉะนั้นช่วงนี้ยืดหยุ่นนะครับในการทำงานนิดนึง ยืดหยุ่นไม่ใช่ว่าต้องผ่อนหรือปล่อย ไม่ทำอะไรนะครับเพียงแต่ว่า บางอย่างถ้ามันผลมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการในแต่ละวันก็ พยายามก็ช่างมันช่างมันบ้างนะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าช่วงสัปดาห์นี้ เราจะมีบางเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ หรือบางเรื่องที่ทำแล้วเราแบบเร่งเต็มที่อยู่คนเดียว แต่เพื่อนร่วมงานรู้สึกตามไม่ทัน หรือเพื่อนร่วมงานมีปัญหากลายเป็นว่า เราก็ต้องไปลุยทุกอย่างมันเครียดนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายามใช้กุศโลบายในการทำงานหรือว่าพยายามผ่อนอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะครับ งานมันเสร็จทันแน่ตามดวงชะตา หรือผลลัพธ์ของงานต่างๆที่ต้องทำร่วมกับใคร ผลลัพธ์สุดท้ายก็ยังถือว่าน่าพอใจนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดมากครับ ไป ตามสไตล์ของเรานะฮะจริงๆคนเกิดวันอังคารเนี่ย เป็น เรียกว่าหนึ่งเป็นคนขยันด้วยสายเลือด DNA เลยนะข้อ2ไม่ค่อยว่างนะครับชอบทำอะไรก็จุกจิกอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับวันหยุดนะครับคนอื่นเขาก็นอนทั้งวัน แต่คนเกิดวันอังคาร กะว่าจะนอนแต่นอนไม่ได้เดี๋ยวทำนู่นทำนี่นะฮะแล้วก็หมดวันนะครับ ฉะนั้นสัปดาห์นี้มันจะรู้สึกแบบ อารมณ์อยากให้ได้ดั่งใจนะฮะก็แต่ว่ามันไม่ได้ตามนั้นเราก็เดี๋ยวจะเครียดนะครับ โอเคนะพอเห็นภาพนะครับฉะนั้นวันนี้ช่วงสัปดาห์นี้พยายามยืดหยุ่นเรื่องงาน ทำอะไรได้ทำไปก่อนอะไรติดขัดเอาไว้ก่อนนะครับโอเคเรื่องเด่นต่อมา คือเรื่องการเงินครับ มีข่าวดีๆเรื่องเงินนะอย่างน้อยมีโอกาสได้ซื้อของถูกใจ หมุนเงินได้จัดการเรื่องของการเงินสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับการได้รายรับพิเศษ มีดวงเกี่ยวกับการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญมีความคืบหน้า แปลว่าเรื่องเงิน กับเรื่องงานนะครับดูโดยรวมแล้วโอเคเงินแฮปปี้มากกว่าเรื่องงาน เราก็ปรับจูนอารมณ์นิดนึง แล้วก็เรื่องความรักโอ้วันนี้ดีนะฮะ ช่วงนี้เดาความรักเด่นนะครับแฟนช่วยเหลือบางอย่างได้ หรือมีโอกาสช่วยเหลือกันและกันได้เป็นอย่างดีทำอะไรที่ พร้อมกันหรือว่าอยากให้ช่วยกันและกันถือว่าดวงมันเสริมกันนะครับฉะนั้นมีอะไรก็ปรึกษาหรือแฟน หรือวานให้แฟนช่วยบางเรื่องได้อยู่นะครับ สัปดาห์มีเรื่องดีๆอย่างคือ มีเกณฑ์ได้พบได้เจอได้ไปหรือได้ซื้อของที่ถูกใจนะฮะ ได้ไปก็อาจจะได้เที่ยวหรือว่าได้ไปในที่ที่เราอยากไป ได้ไปเจอคนที่อยากเจออะไรเงี้ยนะ คือมันมีความสุขในการเดินทาง จะเดินทางใกล้ไกลอะไรก็ตามเหมือนกับที่ไหนที่มีเธอ เวลาอยู่กับใครแล้วมันก็มีความสุขหรืออย่างเราเวลาคุย กับคนที่อยู่ด้วยนะครับเรื่องสัปดาห์นี้ มีดีที่ความสุขเกี่ยวกับคน เกี่ยวกับสถานที่ หรือก็เกี่ยวกับการได้ซื้อของที่ถูกใจนะครับ นี่แหละคือจุดเด่นของสัปดาห์นี้มีเรื่องดีๆนะ พอจะลุ้นเรื่องเงินนะครับบางอย่างได้สำหรับคนที่ ทำงานแล้วหวังผลสำเร็จเรื่องเงิน พิเศษนะฮะก็โอเค เจ้าดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ งานนะครับช่วงนี้ มันมีงานส่วนตัวนะครับใครทำงานส่วนตัวช่วงนี้ดวงดีนะ มีโอกาสได้กำไรหรือว่ามีความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ทำผู้ใหญ่เมตตา อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน <laughs> ช่วงนี้เดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีดวง เป็นเดอะแบกนะฮะอาจจะมีคน วานให้ช่วยนู่นช่วยนี่ซึ่งเราก็สามารถทำได้นะครับทำได้ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายดวงมีโชคคุกฟลุก มีโอกาสโชคไปได้ทั้งเงินนะฮะหรือทรัพย์สินสิ่งของ หรือมีคนมอบของอะไรพิเศษให้หรือได้ไปในที่เราอยากไปอย่างที่บอกนะฮะ ฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องให้ชื่นใจแน่นอน เลขมงคลครับมีดังนี้3590เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข8สีที่ถูกโฉลกครับมีสีฟ้าเขียวชมพูแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำ วันที่ดีครับมีวันอังคารพุธแล้วก็วันเสาร์ที่ติดขัดคือวันศุกร์ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องนอนฮะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตา เท่าที่ทำได้นะครับกระตุ้นโชคลาภได้ฮะ ภาพรวมสัปดาห์นี้มีเรื่องดีๆ ให้น่าชื่นใจแน่นอนแต่ยืดหยุ่นอารมณ์นิดนึงอย่าโมโหอย่าโกรธอะไรใคร สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่มีความสุขเป็นพิเศษนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ